สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่เป็นรายการใหม่ของพวกเรานะครับ อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ อ่าชื่อว่าพาเที่ยววัดในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อ่าเราจะลงให้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งวัดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวยังไง อี พี แรกเราไปชม วัดหลวงพ่อบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารกันนะครับ มาถึงเราก็มา เจอคนรู้จักนะครับ นั่ง นี่ มาก็มา เช่าดอกไม้ธูปเทียนไปไหนครับไปหย่อนนะ หย่อนตู้ โอเคเราก็จะไปไหว้กันครับ นี่ ได้มาแล้ว เราก็มาจุดธูปเทียนก่อน นี่ครับภายในวัดเดี๋ยวจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อนะครับ จุดดอกไม้ธูปเทียนกันก่อน ปักเทียนก่อน ลมแรง ต่อไปตามด้วยจุดธูปนะครับ นี่ ตรงนี้คือตรงที่ไหว้นะครับ มีคาถา ตามนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนมากจะเป็นคาถา บูชาหลวงพ่อวัดแหลมนะครับ อ่ะเราก็มาไหว้กันก่อน คาถาบูชาหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ สทาวชิระ สมุทวาระ วิหาเร ปฏิทิตังนะเร เทวิหิ ปูชิตัง ปัตตะ หัตถัง พุทธรูปังอรหังวันทามิ ทูรโต คาถาบูชาหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นะมะระอะนะเทวะอะ ครับ แล้วเราก็จะเข้าไปไหว้ หลวงพ่อแล้วก็ปิดทองข้างในนะครับ จากนั้นเราต้องเอาธูปมาปักนะครับ ที่ปักธูปนะครับ ห้ามปักเทียนเขาบอกว่าห้ามปักเทียนนี่ แล้วก็ดอกไม้ใส่ตรงนี้ เอ๊ะ ผมลืมเอา ทอง
มาบ่อยเปล่าครับ
ทองไปปิดครับ
นะมาบ่อยเปล่าฮะ
ไม่ครับ
อยู่แถวไหนนะขอโทษนะ
เอาอยู่ที่นี่ครับ อ่า ลุงจะถามว่าเรามาจากไหนครับ เราก็จะมาเข้าโบสถ์ปิดทองหลวงพ่อนะครับ ข้างในร่มเย็นนะครับ ขึ้นไปปิดทองก่อน แล้วค่อยลงมาไหว้อีกที ก็จะมีทางขึ้นตรงนี้ ด้านข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาก็จะเป็นทางลง นี่ นี่ นี่คือองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ปิดทองกันก่อนครับ ให้ทองมาสามแผ่นนะครับ จากนั้นซ้ายมือจะเป็นทางลงนะครับ ขยะทิ้งให้ถูกที่ด้วย ก็จะมานั่งกันไหว้ตรงนี้นะครับ ไปครับ ไปกันต่อ และตอนนี้ที่วัดก็จะมีสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ นี่ครับ มาร่วมกันบริจาคได้นะครับ นี่ครับ สวยงามมาก นี่เป็นจำลองนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งที่กำลังสร้างจริงๆนะครับ นี่ครับ บริจาคกันได้ครับ เราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งลานจอดรถ ที่นี่กำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่เราให้ดู เมื่อสักครู่นี่นะครับ นี่นี่ครับ อุโบสถหลังใหม่นะครับ ใครสะดวกอยู่แถวนี้ก็มาไหว้ได้นะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นวัดไหนคอยติดตามเราด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ